Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Topza InDy นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ reaction เพลงเช่นเดิม ซึ่งเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ วันนี้จะทำเพลงของ reaction เพลงของจามานนะครับ ชื่อว่าเพลง Fuck ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันเขียนคำว่า FXCK ซึ่งอาจจะเซ็นเซอร์อ่าเซ็นเซอร์ไปตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ <laughs> ก็ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่าสำหรับจามานนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Already Dead นะครับ ซึ่งอ่าอยู่ในกลุ่มของแรปเปอร์พวกยังโอม พวกอ่ากวินนะครับ แล้วก็มีฟิกอะไรอีกไดมอนด์นะครับ อีก วาย บี นะครับ ก็แต่ส่วนตัวผมก็ชื่นชอบเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นทำนองแรปแบบดิบๆเดือดๆนะครับ ดิบๆเดือดๆประมาณแบบเมทัลเมทัลออกร็อกๆหน่อย ไม่ว่าจะเดือดขนาดไหน เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ไป
Okay.
มาแล้ว beat ขึ้นก่อนเลยนะครับ beat Sixkysicko อือหือ
กูเกิดมาจากดินแต่กูอยากจะบินต้องตะโกนและดังกลัวมึงไม่ได้ยิน
โอ้โหเอ้ยเอ้ย
กูทั้งดุทั้งดันไม่ชอบไม่ต้องฟังมึงไม่ต้องมาลากกูให้แม่งเลยฟัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จับสลัดใส่ยุทโธปกรณ์เอาคำอากาศถล่มทางองค์กรมีแต่โทสะไหลเอื้อทอนใส่พยัญชนะลงในอักษรกูไม่สนใครที่มาบั่นทอนและกูจะบ่นให้มันคล้องจองเอาแบบทำนองเมทัลหวีดร้องให้เหมือนแมนสั้นดิบเถื่อนและบ้าคลั่งกูเก็บกดให้กูบ้าบ้างปลดปล่อยลงในสิ่งที่ชอบกูโคตรมั่นใจเพราะกูเชื่อมันกูยอมรับไม่ได้
ก่อน ทอน ดิบเดือดบาข้าง
professional และกูไม่ได้ international สิ่งที่กูเชื่อที่กูทำมัน impossible กูและก็ซาตานไม่ใช่ angel ใจตอนกูคล่องแคล่วให้มันใจเฝ้าเดี๋ยวขยับไงเดี๋ยวก็ชาติไส้ที่คนไทยเก้า
สุดเท่โคตรเท่เลย
กูยอมรับไม่อยากฟักใครแต่ใครที่ชอบมาฟักกูไอ้พวกเหี้ยกูไม่สนใจมันขาดรักขาดความเอ็นดูกูไม่มาดูไอ้พวกไร้ค่ามันไม่มีค่ากูไม่อยากดูกูต้องทำสิ่งที่ใหญ่กว่าเพราะความสำเร็จที่กูอยากดูเอาความมืดลงมาครอบคำแพร่กระจายเพื่อให้ครอบงำกูมาระบายความชอกช้ำเหมือนซึนามิที่กระแทกฝั่งไม่ต้องมาลังกูไม่ฟังมึงยังไม่ลองยังไม่ทำ
โอ้โห เอ้ย
เพราะหน้าที่ว่างยังต้องดำ
เอ้ย
เพิ่งหันน้ำหวานไปที่ลัง
เอ้ย
มึงก็ต้องยืนด้วยตัวเอง
เอ้ย
กูก็ต้องยืนด้วยตัวเอง
เอ้ย
เพราะอุปสรรคกูไม่กลัวกูไม่เกรงจะกำจัดให้จัดการมาได้
เอา
เอ้ยร่างกูเป็นของปีศาจผวาถึงจิตประสาทร่างกูมันพยาบาทแฝงไปด้วยคำว่าบาปกำลาบมึงอยู่มัด
ของปีศาจ ประสาท ที่ อยู่มา แกในห้องอัด
จัดแจงในห้องอัดเพราะกูมันเกี่ยวกาดเดี๋ยวกูกระโดดกัด
กูกระโดดกัด
อักขระนี่เป็นจิตประสาททุกขณะกูมีอิสระเล่นสละยอมอยู่ในจังหวะจะสลับแล้วไปสลัดให้มันลื่นลั่นให้เป็นที่ประจักษ์กูต้องมีตังค์ต้องมีเครื่องประดับ
แอบ เดือดจริงครับ ฟังทำนองแล้วโยกตามเลยผม
มีแม่งทุกอย่างไอ้สัตว์ กูเกิดมาจากดินแต่กูอยากจะบินต้องตะโกนดังๆกูมึงไม่ได้ยิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูต้องดูดันๆไม่ต้องไม่ต้องฟังมึงไม่ต้องมารักกูให้แม่งเลยฟัง เอ้ยเอ้ย Fuck you talk about
Fuck you talk about
Hey you know that shit
เท่
You know that shit ah ah
โคตรบ้า
Fuck you.
Fuck you แม่งโคตรเท่อะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เพลงนี้เดือดไหมครับ <laughs> ผมว่ามันออกทำนองแบบ ก้าวร้าวก้าวร้าวนิดนึงนะเพลงมันจะออก ทำนองมันออกก้าวร้าวก้าวร้าวแล้วก็ บีทมันก็เข้าอ่ะนะพูดถึงว่าเข้ากับรามที่ จามานเขียนอ่ะก็ เป็นในทำนองแบบเมทัลอ่ะเมทัลแรปแรปแล้วก็ คือฟังแล้วมันหลอนประสาทอ่ะถ้าเกิดคนที่ฟังเพลงแรปนะจะจะจะฟังแล้วมันจะรู้สึกแบบ อินตามจังหวะของของเพลงมันซึ่งเดิมผมก็เป็นคนฟังอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นคนติดตามจริงๆก็ฟังได้ทุกแนวครับแต่ว่า เราก็ต้องมาตาม ตามยุคตามสมัยอ่ะนะอันนี้ก็ ยุคนี้ก็เป็นยุคของยุคให้เป็น ยุคของเพลงแรปเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า ก็ วันนี้ก็ สำหรับผมก็มีแค่นี้นะแต่ยังไงก็ฝาก ให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจในการ กดไลค์นะครับกดไลค์ให้กำลังใจฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับก็จะทำเพลง จะทำ reaction เพลงต่อไปอีกเรื่อยๆแล้วกันครับหรือว่าถ้าใครสนใจจะ ให้ผมทำ reaction เพลงอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ ล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ